เอาเรามาตะลุยโจทย์นะทำโจทย์ A-level คณิตประยุกต์หนึ่งกันนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบหกนะครับผม โจทย์บอกว่าผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการ ล็อก ค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสองยกกำลัง x ลบห้าเท่ากับศูนย์นะมีค่าเท่ากับเท่าใด นะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับล็อกถูกไหมครับนะเราต้องแก้สมการล็อกออกมาเนาะ อ่ะเราต้องมีการปลดล็อกก่อนถูกไหมจากเขาเขียนว่าอะไรครับ ล็อกของค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสองทั้งหมดยกกำลัง x ลบห้าเนี่ยเท่ากับศูนย์ เราต้องรู้ก่อนว่าล็อกไม่เขียนฐานแปลว่ามันคือล็อกฐานสิบถูกไหมครับ จะทำให้ล็อกหายไปก็ต้องเอาสิบย้ายไปเป็นฐานของฝั่งขวาถูกไหมเพราะฉะนั้นเราย้ายสิบไปเป็นฐานยกกำลังศูนย์นะมันก็จะกลายเป็นสิบกำลังศูนย์อยู่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายจะเป็นค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสองทั้งหมด ยกกำลังอะไรครับ x ลบห้า ถูกไหม x ลบห้า นะครับซึ่งสิบกำลังศูนย์ได้ได้หนึ่งนะมันจะได้ว่าค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสองยกกำลัง x ลบห้าเนี้ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง เนาะเราก็ต้องเป็นไงครับรู้ก่อนว่าการที่เลขมันยกกำลัง จะเห็นว่าข้างล่างเป็นฐานฐานเป็นค่าสัมบูรณ์นะ ค่าสัมบูรณ์เป็นอะไรครับเป็นบวกเสมอ ถูกไหมตรงนี้เป็นบวกเสมอเลยนะ ตัวเลขที่เป็นบวกเสมอยกกำลังแล้วเท่ากับหนึ่งนะครับ ฐานเป็นบวกนะยกกำลังอยู่แบบนี้นะครับจะเป็นหนึ่งได้เนี่ยมีอยู่สองกรณีถูกไหมคืออะไรครับ อันแรกสุดก็คือ ฐานเป็นอะไรก็ได้แต่เลขชี้กำลังเป็นศูนย์ถูกไหมเพราะเรามีความรู้ว่าอะไรครับ a กำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งถูกไหม a เป็นอะไรก็ได้เนาะที่ไม่ใช่ศูนย์นะ มายกกำลังศูนย์แล้วเป็นไงครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมครับนะ อ่ะกับอีกกรณีหนึ่งคืออะไรครับ ก็คือฐานเป็นหนึ่งไงถูกไหมเพราะว่าหนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้หนึ่งเสมอ ถูกไหมเพราะฉะนั้นการที่เป็นเลขยกกำลังโดยที่ฐานเป็นบวกนะ แล้วก็ยกกำลังแล้วมีค่าเท่ากับหนึ่งมันก็จะมีวิธีพิจารณาได้สองกรณี อีกรอบนะกรณีแรกก็คือเป็นฐานเป็นอะไรก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับยกกำลังศูนย์แล้วเท่ากับหนึ่งนั่นแปลว่าอะไรครับ กรณีแรกก็คือเลขชี้กำลัง เท่ากับศูนย์ไง ถูกไหม กับกรณีที่สองก็คือฐานเป็น ฐานเป็นหนึ่งไง เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแก้สมการตามสองกรณีนี้นะครับกรณีแรกก็คือเลขชี้กำลังเป็นศูนย์แปลว่า x ลบห้าเท่ากับศูนย์แปลว่า x ก็เท่ากับห้านั่นเอง ได้มาแล้วหนึ่งคำตอบนะครับกรณีที่สองคือฐานเป็นหนึ่งนั่นหมายความว่าค่าสัมบูรณ์ของ x ลบสองเท่ากับ หนึ่งถูกไหมครับแปลว่าอะไรครับ x ลบสองเท่ากับหนึ่งหรือ x ลบสองเท่ากับลบหนึ่งถูกไหมถอดค่าสัมบูรณ์ก็จะได้เป็นบวกลบนะครับ x ลบสองเท่ากับหนึ่งแสดงว่า x เท่ากับสาม หรือเป็นไงครับ x ลบสองเท่ากับลบหนึ่งแสดงว่า x เท่ากับหนึ่งนั่นเองเนาะ มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการแก้สมการล็อกออกมาแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเพื่อความชัวร์นะเอาค่า x ที่คำนวณได้เนี่ยไปแทนด้วยนะเพราะว่าตัวเลขที่อยู่หลังล็อกห้ามติดลบนะครับนะแต่ข้อนี้มันก็ไม่ติดลบอยู่แล้วล่ะเพราะว่า ตรงนี้เป็นค่าสัมบูรณ์นะครับเป็นบวกอยู่แล้วยกกำลังอะไรยังไงก็ได้บวกอยู่แล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นเราได้ x ออกมาสามค่านะครับหาผลบวกของคำตอบก็เป็นไงครับ ผลบวกก็จะเท่ากับ ผลบวกคำตอบก็คือห้าบวกสามบวกหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับเก้านั่นเอง นะครับ